แบบตัวถังอิ่มอุ่นเนี่ยเรามองจากว่าปัญหาปกติที่ผู้บริโภคได้รับเนี่ยจะเป็นถังแก๊สเฉพาะเหล็ก ธุรกิจของ แอล พี จี ที่ใช้กับถังแก๊สที่ครัวเรือนเนี่ยไม่มีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็เป็นปกติที่จะเห็นว่าถังเหล็กเนี่ยบางครั้งเวลาส่งให้ผู้บริโภคไปถังมีสภาพที่ไม่ค่อยดีมีสนิม บางครั้งก็ต้องเก็บไว้ในเคาน์เตอร์ของครัว มีสภาพที่หนัก แล้วก็อีกอย่างก็คือเราไม่รู้ว่าส่งถึงผู้บริโภคแล้วเนี่ยน้ำหนักมันเต็มครบหรือเปล่าตามจำนวนที่ผู้บริโภคจะควรจะได้รับ ถังอิ่มอุ่นก็เลยเป็นเทคโนโลยีอันใหม่ในการมาประกอบประกอบไปด้วยว่าเขาใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ทำให้มีความปลอดภัย มีความแข็งแรงทนทานได้มาตรฐานมอกน้ำหนักเบากว่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้ว่า เวลาเรามองเรื่องของปริมาตรที่เวลาส่งให้เราจะเห็นว่าน้ำหนักเต็มครบถ้วนทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าของที่คุณได้รับคุณได้น้ำหนักเต็มแน่นอนครับผม และนอกจากนี้ถ้าหากจะตอบโจทย์เรื่องความปลอดภัยอีกอันก็คือคุณจะดูว่าวาล์วตัวนี้ถ้าเรามีการเปิดวาล์วออกมาจะไม่มีแก๊สออกมา ซึ่งจะเป็นการป้องกันความปลอดภัยให้กับกรณีว่าเกิดเช่นเด็กไปเปิดถังแก๊สเล่นที่บ้านก็ทำให้แก๊สออกมาแต่ของเราไม่ออก ถ้าไม่ประกอบอุปกรณ์ให้ถูกต้อง เพราะนั้นเนี่ยเราจะพยายามช่วยดูแลเรื่องผู้บริโภคให้ตอบโจทย์ได้ว่าสิ่งใดที่ปลอดภัย สิ่งใดที่เติมเต็มเราจะดูแลให้ตลอดครับ แล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่ตอบโจทย์คือเวลาคุณเข้าครัวสวยงามแน่นอน คุณจะเห็นความสุขในการทำครัว อันนี้ฮะครับผม